ตั้งท่าล็อกเรดาร์แล้วใบนี้พี่โอ๊ตพังงายกขึ้นมาใส่เต็มเหล็กแล้วติดด้วยทุกคนโอ้โหดูครับใบนี้ครับหนองญ่าไซครับล็อกเรดาร์อีกหนึ่งลูกแล้วยกขึ้นมาติดหนึ่งใบติดเต็มเหล็กเลยครับลูกนี้ครับสวัสดีทุกคนทุกท่านอีกรอบหนึ่งครับ ต้องกราบประทานอภัยครับผมเมื่อกี้ครับระบบภาพครับ และระบบเสียงเรามีปัญหานิดหน่อยครับผมเกิดการขัดข้องเล็กน้อยครับ เอาครับเดี๋ยวเรามาดูกันใหม่ครับ เปตองมันๆครับในรอบลึกครับ เป็นการพบกันระหว่างตะวันนาครับจะพบกับหนองญ่าไซครับ มาดูในไม้แรกครับ ว่าจะ เป็นใครครับ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ ใครยังไม่กดติดตามเพจนี้ผมฝากกดติดตามเพจนี้ไปด้วยครับภาพเสียงเป็นยังไงบ้างครับ ชัดเจนหรือเปล่าครับทุกคน เอาครับมาดูครับ ทางด้านของหนองญ่าไซครับจะ โยนเป้าครับโดยครูประจินครับ มาดูครับระยะนี้ครับระยะทำการครับ ใครยังไม่หลับครับใครยังไม่นอนครับผมเข้ามารับชมครับ เปตองมันๆได้ครับ เอาครับมาดูครับลูกนี้ ทางด้านของหนองญ่าไซครับ จะวางโซนโดย ขึ้นมาคุมโซนได้สวยครับลูกนี้ครับ มาดูตะวันนาครับ จะวางโซนใบนี้อยู่ตรงไหนครับ ลูกนี้ตะวันนายกขึ้นมาวางโซนลูกนี้โอ้โหขึ้นมาเปลี่ยนด้วยทุกคนเก็บหนึ่งแต้มในสนามไปครับลูกนี้ครับ เอาครับหนองญ่าไซครับ ส่งครูประจินเข้าวงมาตีเลยครับใบนี้ต่ำไปครับ ในสนามยังเสียอยู่แล้วลูกนี้เข้าวงมายกขึ้นมาอีกหนึ่งลูกแล้วตีโดนติดด้วยครับ เอาครับเก็บ2แต้มในสนามไปได้ครับ ดูครับลูกนี้ ยกขึ้นมาใบนี้ครับเก็บ2คะแนนไปได้ครับ เอาครับตะวันนาครับลูกนี้ เข้าวงมาใบนี้ครับจะวางโซนอยู่ตรง ไหนครับโอ้โหแล้วดูครับขึ้นมายังไม่เปลี่ยนครับน่าจะต้องส่งพี่โอ๊ตพังงาเข้าวงไปตีหรือเปล่าครับ เอายังไม่ตีครับ จะส่งทางด้านของ ตะวันนาครับมาวางโซนใหม่อีกหนึ่งใบครับ ปล่อยลูกนี้เข้าวงมาจะวางโซนให้กับตะวันนาอยู่ตรงไหนครับปล่อยเดินมานิ่มๆแล้วลูกนี้เปลี่ยนหรือเปล่าครับ เอาครับมาดูครับเอาครับพี่โอ๊ตบอกว่าเปลี่ยนครับลูกนี้ หนองยาไซครับ จะทำอย่างไรครับ ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์ไปก่อนครับ ใครยังไม่หลับไม่นอนครับ เข้ามารับชมกันได้ครับตอนนี้ครับ เวลา 4 ทุ่มครับ เอามาดูยกขึ้นมาใบนี้ครับหนองยาไซแล้วเปลี่ยนหรือเปล่าโอ้โหดูครับ เดินนิ่งเหลือเกินครับ โอ๊ตพังงาครับจะเข้าวงมาตีใบนี้ครับให้กับตะวันนาครับ ตั้งท่าล็อกเรดาร์แล้วใบนี้พี่โอ๊ตยกขึ้นมาแล้วตีโดนติดด้วยครับโอ้โหดูครับ แต่เหมือนมันจะผิดใบหรือเปล่าครับ แล้วลูกนี้พี่โอ๊ตจับเรดาร์มาอีกหนึ่งใบแล้วตีไปครับลูกนี้เก็บกี่คะแนนครับ หนึ่งได้แน่ๆครับ ดูครับยกขึ้นมาใบนี้ครับ ภาพเสียงเป็นยังไงบ้างครับ คอมเมนต์บอกกันด้วยครับลูกนี้หนองยาไซก็ปล่อยวางมาอีกหนึ่งใบลูกนี้เดินมาเปลี่ยนอีกหนึ่งลูกโอ้โหดูครับ โอ๊ตดูก่อนครับว่าลูกใครเป็นลูกใครครับ พี่โอ๊ต เหลืออีกหนึ่งใบในมือครับลูกนี้ เข้าวงมาใบนี้ครับ ตั้งท่าล็อกเรดาร์แล้วลูกนี้พี่โอ๊ตพังงายกขึ้นมาอีกหนึ่งลูกแล้วติดอีกหนึ่งใบครับโอ้โหดูครับ ลูกนี้ครับยกขึ้นมาแล้วติดห่างๆครับในสนามยังได้อยู่หนึ่งแต้มครับ แล้วลูกนี้ ยกขึ้นมาอีกหนึ่งใบครับครูประจินครับ ฉีกโซนออกไปในสนามเสียแต้มครับให้กับตะวันนาอยู่ครับ หนองยาไซได้แต้มต่อหนึ่งแต้มครับ เอาครับกี่คะแนนครับ2หรือ3ครับ3-1ครับ เอาครับเก็บ3คะแนนไปได้ครับในไม้แรกครับ มาชมในไม้ต่อไปครับ พี่โอ๊ตพังงาโยนเป้ามาระยะประมาณ6 เมตรนิดๆครับ คอมเมนต์บอกภาพเสียงเป็นยังไงบ้างครับคมชัดหรือเปล่าครับทุกคน เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับผมใครยังไม่กดติดตามเพจนี้ฝากกดติดตามเพจนี้ไว้ด้วยครับ เอาครับลูกนี้ครับขึ้นมาวางโซนได้ดีครับตะวันนาครับ หนองยาไซครับ จะส่งมือวางมาวางโซนอีกหนึ่งลูกครับลูกนี้จะวางโซนไว้ตรงไหนครับ ลูกนี้หนองยาไซครับ ปล่อยฮาร์ปมานิ่มๆแล้วลูกนี้เดินมาเปลี่ยนเฉยเลยทุกคนโอ้โหเปลี่ยนเก็บหนึ่งแต้มในสนามไปได้ครับแล้วลูกนี้ตีค่อนข้างยากครับ ลูกนี้ซ้อนกัน อยู่ทางด้านของตะวันนาครับ ลูกนี้พี่โอ๊ตพังงาเดินไปที่วงครับ จะทำยังไงครับลูกนี้ ตั้งท่าล็อกเรดาร์แล้วใบนี้พี่โอ๊ตพังงายกขึ้นมาใส่เต็มเหล็กแล้วติดด้วยทุกคนโอ้โหดูครับใบนี้ครับ ล็อกเรดาร์แล้วยกขึ้นมาแล้วใส่คาเก็บ2แต้มในสนามไปครับในไม้นี้ครับ โอ้โหแกตีดุจริงๆครับพี่โอ๊ตครับ ใส่เต็มเหล็กเน้นเต็มใบอย่างเดียวครับมาดูหนองย่าไซลูกนี้จะวางโซนไว้ตรงไหนอีกหนึ่งลูกแล้วลูกนี้เดินมาเหมือนจะยังไม่ถึงครับ ในสนามยังเสียแต้มอยู่ครับ สวัสดีคนดูครับ100 กว่าท่านด้วยครับที่เข้ามารับชมณตอนนี้ครับ เป็นเวลา 4:05 น.ครับ เอาครับมาดูครับ ลูกนี้ หนองยาไซครับ ครูปาจินยกขึ้นมาใบนี้ต่ำไปครับโอ้โหในสนามยังเสียอยู่ครับ น่าจะต้องซ้ำอีกหนึ่งใบครับลูกนี้ครูปาจินตั้งท่าล็อกเรดาร์แล้วใบนี้ยกขึ้นมาอีกหนึ่งลูกและจุดเดิมเลยครับ โอ้โหเอาอย่างไงครับ ดูครับ ยกขึ้นมาครับใบนี้มันต่ำไปครับ ครูปาจินลูกนี้ยกขึ้นมาอีกหนึ่งใบแล้วใส่เต็มเหล็กครับแบ็คออกด้านข้างไปเก็บหนึ่งแต้มในสนามให้กับทางด้านของหนองย่าไซไปครับ ดูครูปาจินยกขึ้นมาใบนี้ครับใส่เต็มใบแล้วมันแบ็คออกด้านข้างไปครับเจ็บหนึ่งแต้มในสนามให้กับหนองย่าไซครับ ตะวันนาครับเข้าวงมาใบนี้จะวางโซนไว้ตรงไหนครับ เอาลูกนี้ปล่อยฮาร์ปเดินมาฉีกออกด้านข้างไปครับ ลูกนี้พี่โอ๊ตพังงาครับ เข้าวงมาใบนี้ ตั้งท่าล็อกเรดาร์แล้วลูกนี้พี่โอ๊ตพังงายกขึ้นมาแล้วใส่ back screw ถอยหลังครับโอ้โหใบนี้ครับตีโคตรหนักดูครับ slow motion ลูกนี้ยกขึ้นมาแล้วใส่เต็มเหล็กแล้ว back ถอยหลังไปครับ โอ้โหพี่โอ๊ตแกนี่แม่นจริงๆครับ มาดูหนองยาไซครับจะแก้ปัญหาความแม่นของพี่โอ๊ตนี้ยังไงครับขึ้นมาวางโซนห่างๆไว้ก่อนครับ โอ้โหดูครับแกตีดุจริงๆครับพี่โอ๊ตพังงาครับ และลูกนี้มาที่วงอีกหนึ่งใบครับพี่โอ๊ตพังงาครับ ตั้งท่าล็อกเรดาร์แล้วใบนี้พี่โอ๊ตพังงา ยกขึ้นมาอีกหนึ่งลูกใส่เต็มใบไปอีกหนึ่งใบครับโอ้โหดูครับ แกตีดุจริงๆครับพี่โอ๊ตครับ ยกขึ้นมาใส่เต็มใบไปอีกหนึ่งลูกครับ ในสนามได้หนึ่งแต้มแล้วครับยกขึ้นมาเก็บแต้มที่สองครับ เอาครับ สกอร์ตอนนี้ครับเลื่อนเป็น6เลยครับเก็บ3คะแนนครับ6-1ครับ มาดูในไม้ต่อไปทุกคน ลูกนี้พี่โอ๊ตพังงาครับโยนเป้ามาระยะค่อนข้างไกลพอสมควรครับ7เมตรได้ครับ 7-8 เมตรครับทุกคน เอาใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไปก่อนครับสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยครับ ทักทายกันยามดึกครับผมในรอบนี้ครับ เป็นเวลา 4 ทุ่มครับตอนนี้ครับ ลูกนี้มาดูครับตะวันนาครับจะวางโซนอยู่ตรงไหนยกขึ้นมาลูกนี้โอ้โหดูครับ drop มาครับ อยู่ด้านข้างเป้าเลยทุกคนคุมโซนได้สวยครับใบนี้ครับ ต้องขอขอบคุณครับพี่เอกบางใหญ่ครับ ขอขอบคุณครับโรงเรียนวัดช่องลมครับขอขอบคุณครับผอ.กิตติพงศ์ครับเชื้อเล็กครับขอขอบคุณตลาดบ้านสดครับอำเภอบางปะมาครับจังหวัดสุพรรณบุรีด้วยครับทุกคน นะ ดูลูกนี้ หนองยาใส่ฮาร์ปมาแบบนี้ยังไม่เปลี่ยนครับแต่อยู่ในโซนที่สวยเลยครับ หนองยาใส่วางโซนใบนี้ได้สวยเลยครับ มาดูครับจะส่งมือตีอย่างครูประจินเข้าวงมาลูกนี้ ยกขึ้นมาใบนี้ต่ำไปครับลายยังไม่ตรงครับ น่าจะซ้ำอีกหนึ่งใบให้กับหนองยาไซครับล็อกเรดาร์อีกหนึ่งลูกแล้วยกขึ้นมาติดหนึ่งใบติดเต็มเหล็กเลยครับลูกนี้ครับ อยู่ด้านหัวสนามเลยครับลูกติดของครูประจินครับดูครับยกขึ้นมาใบนี้ครับ เอามาดูครับ ตะวันนาครับจะส่งมือวางเข้าวงมาวางโซนอยู่ตรงไหนครับ ลูกนี้ ตะวันนา ยกขึ้นมาใบนี้แล้วเดินแบบนี้อยู่ด้านหน้าเป้าครับแต่ยังไม่ถึงครับ เอาครับพี่โอ๊ตบอกคุมดีแล้วน้อง เดี๋ยวที่เหลือพี่จัดการเองครับ พี่โอ๊ตพังงาจะเข้าวงไปตีครับลูกนี้สกอร์ตอนนี้6-1ครับ มาดูครับลูกนี้พี่โอ๊ต จะวางโซนไว้ตรงจะตีตรงไหนครับจะตีติดหรือเปล่าครับมาดูครับ ลูกนี้พี่โอ๊ตพังงาเข้าวงมาตั้งท่าล็อกเรดาร์แล้วยกขึ้นมาใบนี้โอ้โห น้ำหนักดีจะข้ามหัวไปนิดนึงครับ ล็อกเรดาร์อีกหนึ่งทีแล้วลูกนี้จะปล่อยขึ้นมาอีกหนึ่งใบครับแล้วใส่เต็มเหล็กติดด้วยทุกคนโอ้โหดูครับ พี่แกตีโคตรดุครับล็อกเรดาร์แล้วลูกนี้ยกขึ้นมาใส่คาดิ้นหาเป้าอีกหนึ่งใบครับ เก็บ2แต้มในสนามไปได้ครับ ครูประจินลูกนี้ไม่รอช้าเข้าวงมาสวนเลยครับแล้วตีสกิดแบบนี้ครับโอ้โหในสนามยังเสียแต้มอยู่ครับ ให้กับตะวันนาครับ ดูครับยกขึ้นมาใบนี้ครับ มันไปโดนลูกล่างครับ หนองยาไซส่งมือวางเข้าวงมาลูกนี้ปล่อยฮาร์ปมานิ่มๆแล้วกระชากเป้าขึ้นมาเก็บ1แต้มโอ้โหดูครับทุกคน ลูกพี่โอ๊ตอยู่ข้างเป้าครับแต่วิ่งมาตรงดิ่งเลยครับแล้วเตะเป้าขึ้นมาเก็บ1แต้มไปให้กับหนองยาไซได้ครับ พี่โอ๊ตเอาอย่างไงครับ ลูกนี้จะตีแล้วรักษาเป้าไว้ได้หรือเปล่าครับ ทางด้านของหนองยาไซนี่ยังอยู่ที่มือวางอีกหนึ่งใบครับ ลูกนี้ ยกขึ้นมาแล้วตีโอ้โหดูครับ แกตีโคตรแม่นครับเป้าไม่ออกด้วยทุกคน3คะแนนในสนามครับดูครับยกขึ้นมาใบนี้ครับ ใส่เต็มใบเลยครับ เอาอย่างไงครับหนองยาไซครับ น้องแม็กจะเอาอย่างไงจะวางโซนไว้ตรงไหนครับ มาดูครับลูกนี้ปล่อยฮาร์ปมาแล้ววิ่งแบบนี้เปลี่ยนหรือเปล่าโห เสีย2แต้มอยู่หรือเปล่าทุกคน1หรือ2ครับ เอาครับ1นี้ได้แน่ๆครับจะขึ้นมาเก็บแต้มครับ เอาครับมาดูครับลูกนี้มือวางของตะวันนาครับ พลอยดูลูกนี้จะวางโซนไว้ตรงไหนเก็บแต้มได้หรือเปล่าครับยกขึ้นมาใบนี้ต่ำไปแล้วครับทุกคน กี่คะแนนครับ1หรือ2ครับ ต้องดูครับ วัดก่อนหรือเปล่าครับ1ครับ โอ้โหมองจากมุมนี้ครับ ต้องดูครับว่ากี่คะแนนครับ ใครเข้ามาแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ ช่วงนี้สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงครับดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยครับทุกคน เอาครับพี่โอ๊ตจะวัดก่อนครับ ก่อนอื่นครับต้องขอขอบคุณครับผม ท่านผอ.ครับกิติพงศ์ครับเชื้อเล็กครับขอขอบคุณครับตลาดบ้านสุดครับอำเภอบางปะมาครับจังหวัดสุพรรณบุรีครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณครับพี่เอกบางใหญ่ครับที่ จัด แมตช์มันๆแบบนี้ครับให้ทุกคนทุกท่านได้รับชมครับ เอาครับกี่คะแนนครับโอ้โห3คะแนนทุกคน สกอร์เลื่อนเป็น9-1ครับ มาดูครับลูกนี้ ทางด้านของ ตะวันนาครับ พอจะวางโซนให้กับตะวันนาอยู่ตรงไหนครับลูกนี้ เข้าวงมาครับยกขึ้นมาใบนี้ครับขึ้นมาห่างจากเป้าค่อนข้างห่างเลยครับใบนี้ครับมันโดนอะไรครับ น่าจะตกเม็ดครับ วิ่งออกด้านข้างไปครับ เปิดโซนให้กับหนองยาไซครับได้ทำเกมบ้างครับ มาดูครับลูกนี้ครับ แม็กก็ปล่อยฮาร์ปมานิ่มๆแล้วเดินมาแบบนี้โอ้โหคุมโซนได้สวยเลยครับลูกนี้ครับเก็บ1แต้มให้กับหนองยาไซไปครับ มาดูลูกนี้ครับตะวันนาครับ จะเข้าวงมาวางโซนครับใบนี้จะวางโซนอยู่ตรงไหนครับยกขึ้นมาลูกนี้โอ้โหแล้วฉีกออกไปอีก1ใบครับ เอาครับ2ใบครับยังไม่เปลี่ยนครับตะวันนาจะต้องส่งพี่โอ๊ตเข้าวงไปครับ มาดูครับพี่โอ๊ตพังงาลูกนี้ตั้งท่าล็อกเรดาร์แล้วใบนี้ พี่โอ๊ตพังงายกขึ้นมาแล้วใส่เต็มใบแบ็คถอยหลังไปครับเก็บ3แต้มในสนามไปครับลูกนี้ ดูครับพี่โอ๊ตครับยกขึ้นมาใบนี้ใส่เต็มใบแล้วแบ็คออกด้านข้างไปครับเก็บ3คะแนนในสนามครับ หนองยาไซครับ ส่งมือวางครับน้องแม็กจะไปวางโซนไว้ตรงไหนครับลูกนี้ ปล่อยฮาร์ปมานิ่มๆแล้วลูกนี้ดูครับโอ้โหเปลี่ยนทุกใบทุกคน พี่โอ๊ตทำได้อย่างเดียวครับตอนนี้คือตีไล่อย่างเดียวครับตัดแต้มไปก่อนครับ มาดูครับพี่โอ๊ตพังงาลูกนี้ เข้าวงมาตั้งท่าล็อกเรดาร์แล้วใบนี้พี่โอ๊ตพังงายกขึ้นมาอีกหนึ่งลูกแล้วโอ้โหดูครับ โดนทุกใบเหมือนกันครับพี่โอ๊ตครับ ลูกนี้ล็อกเรดาร์แล้วยกขึ้นมาลอยๆแล้วเต็มใบเลยครับ เอาครับในสนามครับ หนองยาไซครับเสียให้ตะวันนาอยู่ครับตอนนี้ตะวันนาจะวางโซน หนองยาไซครับจะวางโซนไว้ตรงไหนครับอีกหนึ่งใบในมือก็ปล่อยฮาร์ปมาแบบนี้ไม่มีปัญหาครับ3ใบเพราะโซนค่อนข้างเปิดครับ ในไม้นี้ครับ มาดูครับลูกนี้ พี่โอ๊ตพังงาครับ ตั้งท่าล็อกเรดาร์แล้วใบนี้พี่โอ๊ตพังงายกขึ้นมาแล้วใส่เต็มใบติดอีกแล้วครับทุกคนโอ้โห พี่แกแม่นจริงๆครับดูครับพี่โอ๊ตครับยกขึ้นมาใบนี้คาอีกแล้วทุกคน โอ้โหแกตีฝีมือไม่ธรรมดาครับพี่โอ๊ตพังงาครับสม่ำเสมอเหลือเกินครับมาดูลูกนี้ครูประจินปล่อยฮาร์ปมาแบบนี้ขึ้นมาเปลี่ยนอีกหนึ่งใบครับ โอ้โห วางได้ทั้งสองมือครับแล้วดูครับขึ้นโคตรสวยขึ้นโคตรดีครับ เอาครับมาดูครับมือวางของ แม่ตะวันนากันบ้างครับจะเข้าวงมาตีตามลูกนี้ยกขึ้นมาแล้วออกด้านข้างไปค่อนข้างเยอะเลยทุกคน เอาครับในสนามครับตอนนี้หนองยะไซได้1แต้มแล้วครับ จะขึ้นมาเก็บแต้มที่2ครับลูกนี้ ยกขึ้นมาครับใบนี้ได้2คะแนนหรือเปล่าฉีกออกด้านข้างไปครับ น่าจะได้อยู่1แต้มครับในสนามครับ จะขึ้นมาเก็บแต้มที่2ครับยกขึ้นมาใบนี้เดินแบบนี้หลุดโซนออกไปโอ้โห ถ้าตีโดนนี่มีโอกาสเกมเลยทุกคน เอาครับ ได้อีก1คะแนนครับสกอร์ครับน่าจะเริ่มเป็น2-9ครับ นี่ครับผม2-9ครับ มาดูครับลูกนี้หนองยาไซครับ จะเข้าวงมาใบนี้วางโซนไว้ตรงไหนก็ปล่อยฮาร์ปมานิ่มๆแล้ววิ่งมาแบบนี้โอ้โหคุมโซนห่างๆไว้ก่อนครับลูกนี้ครับ เอาครับทางด้านของตะวันนาครับส่งพลอยมาวางโซนครับลูกนี้จะวางไว้ตรงไหนครับ เข้าวงมาใบนี้ครับพี่โอ๊ต ส่งพลอยเข้าวงมาวางโซนให้กับตะวันนาลูกนี้ขึ้นมาหลุดโซนไปอีกโอ้โหทุกคน ลึกไปค่อนข้างเยอะเลยครับ แล้วลูกนี้ครับ เข้าวงมาอีกหนึ่งใบครับจะวางโซนได้หรือเปล่าครับยกขึ้นมาใบนี้โอ้โหเปลี่ยนครับเก็บ1แต้มในสนามไปได้ครับ มาดูครับลูกนี้ หนองยาไซครับส่งครูประจินเข้าวงมาลูกนี้ล็อกเรดาร์ยกขึ้นมาใบนี้ต่ำอีกแล้วครับ ยังไม่ถึงครับทุกคน และลูกนี้ครูประจินจะซ้ำอีกหนึ่งใบครับใส่สกิดไปแบบนี้โอ้โหงานจะงอกครับทุกคน แล้วตอนนี้ตะวันนาครับแต้มนี่9-2แล้วด้วยครับ ครูประจินยกขึ้นมาอีกหนึ่งใบแล้วลูกนี้เกือบโดนเป้าออกโอ้โห ลูกเป็นรองเลยครับตอนนี้ดูครับครูประจินยกขึ้นมาใบนี้มันตกหน้าเป้าแล้วเตะทางด้านของตะวันนาออกไปครับ ในสนามทางด้านของหนองยะไซยังได้อยู่ครับ ตะวันนาจะขึ้นมาวางโซนใหม่อีกหนึ่งใบยุคนี้ยกขึ้นมาแล้วเดินมา ขึ้นมาเปลี่ยนอีกหนึ่งใบครับเก็บหนึ่งแต้มในสนามไปได้ครับ เอาหนองยาไซครับ ลูกเหลือในมือครับ อีก2ใบครับจะแก้ปัญหาอย่างไงครับ ลูกนี้ปล่อยฮาร์ปมานิ่มๆแล้ววิ่งเตะเป้ามาเปลี่ยนเก็บหนึ่งแต้มในสนามไปได้ครับโอ้โหดูครับลูกนี้ น้องขึ้นดีจริงๆครับดูครับ เดินตรงเป้าเป็นไม้บรรทัดเลยทุกคน แล้วขึ้นมาเปลี่ยนด้วยครับเก็บแต้มในสนามไปครับ มาดูลูกนี้ครับตะวันนาส่งพี่โอ๊ตพังงาเข้าวงมาล็อกเรดาร์ยกขึ้นมาใบนี้ตีเปลี่ยนไปครับเก็บ1แต้มในสนามไปได้ครับ เอาครับมาดูครับ หนองหญ้าไซครับเอายังไงครับ จะแก้ปัญหายังไงครับหนองหญ้าไซครับ รูปเกมนี่เป็นรองเลยครับตอนนี้ครับ เข้าวงมาใบนี้ใบสุดท้ายเตะขึ้นมาแบบนี้โอ้โหยังไงครับ เล่นกับลูกตัวเองครับ พี่โอ๊ตเหลืออีก2ใบในมือครับตอนนี้แต้มเป็นอย่างไรบ้างครับ น่าจะเปลี่ยนครับ จะได้1หรือได้2เลยครับ มาดูพี่โอ๊ตครับ ลูกนี้พี่โอ๊ตพังงาครับ เข้าวงมาทำอะไรครับน่าจะตีเลยครับ ตั้งท่าล็อกเรดาร์แล้วพี่โอ๊ตพังงาใบนี้ยกขึ้นมาแล้วตีโดนแล้วติดด้วยโอ้โหดูครับ อยู่ริมเส้นเลยครับ ถ้าตีโดนอีก1ใบนี่คือเกมเลยครับ ดูครับโอ้โหน้องแก้ปัญหาแก้เกมได้ดีมากเลยครับเตะลูกตัวเองมาครับแต่มาดูครับจะต้านทานความแม่นของพี่โอ๊ตได้หรือเปล่ายกขึ้นมาใบนี้โอ้โหจบเลยครับ เรียบร้อยเลยครับทุกคนตะวันนาครับเป็นฝ่ายเอาชนะหนองหญ้าไซไปได้ครับด้วยสกอร์ 11-2 ครับ